ทำแบบนี้แฟนเห็นคุณค่าในตัวเราค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะชอบถามคุณผู้ชายว่าฉันมีค่าแค่ไหนนะคะ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ทำให้เรานั้นด้อยค่าตัวเองค่ะ มันบอกว่าคุณนั้นไม่ชัดเจนในตัวเอง และคุณก็หวั่นไหวที่กลัวเขาจะทิ้งไป ซึ่งแน่นอนว่าคุณต้องเห็นความค่าตัวเองก่อน โดยการที่ชัดเจนกับตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนดีที่มีคุณค่า เรามีคุณค่าตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มจีบเราแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ชอบถามถึงผู้ชายว่ารักฉันไหมมีคุณค่าไหมจะทำให้เรานั้นค่อยๆหมดคุณค่าไป จงเห็นคุณค่าในตัวเอง จงรักตัวเอง จงเคารพตัวเอง จงกินศักดิ์ศรีเป็นอาหาร แล้วเขาจะเริ่มเกรงใจคุณมากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คนที่ผู้ชายเห็นว่ามีคุณค่าสุดๆไปเลยนะคะ ก็คือคนที่โฟกัสเรื่องการรักตัวเองพัฒนาตัวเองนั่นเองค่ะ มันหมายความว่าเขามองคุณว่าคุณเนี่ยเหมาะสมคู่ควรที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาแบบยาวๆเลยค่ะ เพราะจะได้ช่วยสนับสนุนเขา support ครอบครัวให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ใครเป็นอย่างที่อาจารย์เปิ้ลว่าก็เขียนมาโชว์มาอวดกันได้นะคะ ว่าเราเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเอง จนแฟนรักแฟนหลงนะคะ แล้วก็แฟนตามนั่นเองค่ะ